เอาล่ะครับ ก็กลับมากันเหมือนเดิมเลยเกม Minecraft กับในเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด กันเลยเราก็ไม่ต้องสวัสดีให้มันเสียเวลากันแล้วเพราะผมเพราะผมสวัสดีมาทุก part พอแล้วล่ะ <laughs> มา part นี้ผมก็จะมาบอกกันนะครับว่าห้องลับนี้เป็นห้องอะไร ซึ่งน้องๆก็อาจจะคิดว่าเออเป็นห้องเก็บเสบียงเหรอพี่หรือหรือว่าห้องเก็บเออห้องเก็บของหรือว่าห้องเก็บเห็ดอะไรแบบนี้เนาะก็ผมจะเปิดเผยให้เลยมาขอทำลายตรงนี้ทิ้งก่อนนี่ ผมทำการเฉลยเลย หายมาตรงนี้เลยนี่นี่คือห้องขัง Villager นะเพราะว่าบ้านผมอ่ะมันใกล้ๆกับบ้าน Villager ไงผมก็เลยทำทำห้องขังชั้นใต้ดินเลยเพื่อมาขัง Villager นะฮะเราจะได้ไม่ต้องแบบเอออย่าสมมติผมอยากแลกของอ่ะก็ก็มาแลกข้างล่างใต้ดินผมเลยผมไม่ได้ผมจะได้ไม่ต้องไปแลกไกลๆนู่นเลยนะอ่านี่นี่ครับผมก็ทำโฟนอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะตรงนี้ทุกคนคิดว่าตรงนี้เป็นโฟนอะไรตรงนี้เป็นโฟนโฟนที่นอนตรงนี้โฟนที่นอนโฟนโฟนฝั่งนี้โฟนฝั่งนี้ก็จะเป็นโฟนทำอาชีพให้กับ Villager นะครับนี่ก็คือใช้แรงงาน Villager เลย <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปจับ Villager กันแล้วปะคือแบบจับมาสักสองตัวพอนะไม่เอาล้อไม่เอาเยอะเอาแค่สองตัวพอเพื่อเอามาผสมพันธุ์กันแล้วก็มีลูกหลานกันอะไรอย่างนี้เนาะอ่าโอเคเดี๋ยวผมต้องเก็บของเตรียมอะไรก่อนแล้วกันสิ่งสิ่งที่เราควรจะมีอยู่สองอย่างจะมีเรือเรือกับเชือกนะครับอ่ะขอแบบขอคาบเรือก่อนเรือหนึ่งชุดเออเกือบลืมไปเราต้องขโมยอาชีพด้วยนะแถวนี้มันมีพวกเครื่องลงเครื่องรางอาชีพอยู่อย่างเช่นอันนี้เลยนี่ไอถังอันนี้เป็นอาชีพของนักตกปลานะเราต้องเก็บให้หมดเลยนะตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยอืมนี่ฮะนี่คืออาชีพของนักสมุทรอันนี้เป็นอาชีพจำเป็นเลยอาชีพสมุทร enchant คือแบบโคตรจำเป็นมากวันออกล่าไหนมันอยู่ไหนอืมเดี๋ยวเราเอาระฆังไปด้วยอะเอาไปด้วยไปด้วยไปด้วยไปเผื่อเออเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะเพื่อนเออนายช่วยฉันหน่อยสิฉันติดอยู่ละได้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 เอานี่เอาเรือกันไว้มาเร็วมาเร็วค่อยๆลงมานะนี่เท่านี้ก็จึ๊บดันเอ้าเดี๋ยวทำไมยังจับไม่ได้อ่ะจึ๊บเฮ้ยแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราลองลากสิลากนี่ฮะจับได้แล้วหนึ่งตัวต่อไปก็ตัวที่สองเว้ยตัวที่สองอยู่นู่นตัวที่สองอยู่นู่นเอาไงดีอะมันมาอยู่ตรงนี้แค่จุดเดียวเองอะเราต้องให้มันมาตรงนี้นี่อยู่กันระวังระวังพี่ระวังระวังระวัง อะไรเหรอระวังก็บอกระวังไงอือหือเกือบแล้วเกือบแล้ว นี่แหละอาชีพนี่เนี่ยจำเป็นฟุดๆจับมัน แต่โถยจับไม่ได้งั้นก็ขี่เรือ จับได้แล้วโอเคบันนี่มาเพื่อนมาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็วไปเรา ไปเที่ยวกันไป ฉันมีที่หนึ่งอยากให้นายไปน่ะเออที่ไหนเหรอนายจะจับฉันทำไมอ่ะฉันไปแก้เจ้าของหมู่บ้านธรรมดาเองนะ โอ้น่าน่าน่าไม่ได้หรอกนะมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้มานี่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 อืม นี่ครับเรียบร้อยแล้วสองตัว อ๋ออาชีพของแกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเอ้ยอย่าเอาไปขอหน่อยแล้วกันนะโธ่ไม่มีอาชีพงั้นทำอาชีพอื่นแล้วกัน อ๋อแถวนี้มีอาชีพเยอะเลยอะแถวเนี้ย งั้นเราปล้นแม่งให้หมดเลยมา มาอาชีพนี้อาชีพลงหลอมเหรอ เฮ้ยขุดยากอะ โอ้โหขุดยากนี่เราใช้ pickaxe ขุดนะเนี่ยทำไมมันขุดยากขนาดนี้ เรากลับบ้านก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวมันจะมืดคนดูนะเราต้องวางบล็อกทีละบล็อกแล้วก็ค่อยๆกระโดดแล้วให้มันแบบค่อยๆมาค่อยๆมามาเร็วมาเร็วมาเร็ว จึ๊บโดดไม่ได้โดดไม่ได้ฮะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ โดดเอองี้แหละงี้แหละมาเร็วพวกเขาใกล้ถึงบ้านแล้วนะมาเร็วมาเร็วเอ้ยไอ้จับฉันไปไหนไอ้เจ้ามนุษย์ เออเดี๋ยวก็รู้เองนะว่าเราจับไปทำอะไร <laughs> ข่าวนี้แหละ ไม่ได้ไปจับไปทรมานเหมือนตามคลิปของแกะอันนั้นนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ มาเร็ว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  โอ้โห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 ห้ามเหยียบนาฉันนะให้เหยียบนาของฉันนะฉันจะฆ่าพวกแกสองตัวเออขอโทษครับขอโทษขอโทษผมจะไม่เหยียบเด็ดขาดเลย เออขอถามหน่อย ตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย หืมเออเราคือตัวผู้สองตัวนะเออไม่หรอกตัวผู้มันออกลูกกันได้ฮะ <laughs> โอเค ตัดตรงนี้ออกก่อนมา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  มาได้ไหมมาได้ไหม อ๋อมาได้มาได้แล้วก็เราควรขุดตรงนี้ออก เพื่อจะได้มีสองช่องในทางเดิน ลงมาลงมาเร็ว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 เอ้ยมันลงไม่ได้อะ ทำไมอะ หรือว่าเส้นขนานกันไม่ตรงกันไหนลอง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 นี้จึ๊บอืม อ่ะแล้วก็เราลองดันดิอ่าได้แล้ว โอเคสวยโอ้โอ้โทษทีโทษที นี่สวยสวยสวยมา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  เอาละต่อไปนี้ที่นี่คือบ้านของพวกเจ้า ว่าไงเนาะบ้านของฉันเหรอก็มันเป็นทำแบบนี้ เอาละ หลังจากนั้นเราก็ต้องทำรั้วป้องกันไว้ด้วยนะครับ ป้องกันพวก Villager มา เพราะว่าเราทางเข้าทางออกเราเราเข้าทางนี้นะ เอ่อ ทำรั้วเพิ่ม ทำรั้วเพิ่ม ประตูไม้แบบนี้นะครับ โอเค นี่แบบนี้เลย โอ้โห อย่างกับคงก็คงฝันยังไงไม่รู้อะ ห้ามกันเราเป็นฝันเลยนะไอ้เจ้ามนุษย์ ไม่เห็นเป็นไรเลย นี่เท่ากับอะไรแล้วสองตัว แล้วก็อย่าลืมทำเตียงด้วยนะ เอา เพิ่งรู้ว่าเนี่ยของเราเต็ม โอเค มาตรงนี้แป๊บเตียงมา จัดมา ชุดของสอง ของสองตัวนี้นะ แล้วก็ทั้งเตียงนี้ก็คือให้พวกเขาผสมพันธุ์กันแบบ เนี่ยเนี่ยผสมพันธุ์กันอย่างเงี้ย <laughs> ส่วนระฆังระฆังผมก็จะเอาไว้ใกล้ๆตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่ามันจะทำให้พวก Villager แตกตื่นได้นะครับ นี่ไว้ตรงนี้ก่อนเลยนี่ ปิ้งนี่พวกเขาก็จะวิ่งไปหาเตียงเรา พวกเขาจะวิ่งหาเตียงเลย อ่า คราวนี้ก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ที่เรากดเอาอาชีพคือจะเป็นอาชีพอันนี้นะครับ เป็นอาชีพของอาชีพห้องสมุด ห้องสมุดนี้มันจะสามารถทำเราสามารถเอากระดาษไปแลกเขาได้แล้วก็ทำ enchant ได้นะ อ่า แล้วก็อาชีพอีกหนึ่งอย่างที่อันนี้เป็นอาชีพสำคัญที่สุดใน Minecraft เลยนะ เออ ผมขอหาไอ้ก้อนดำๆก่อน ก้อนดำๆที่มันทำเป็นธนูอ่ะ แถวนี้มีไหม เฮ้ย ไม่มีแฮะ ฝั่งนี้อ่ะ ฝั่งนี้ก็ไม่มี งั้นเดี๋ยวเราค่อยไปหาในวันพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะ โอเคได้หนึ่งก้อน อ่าฮะ เจอแล้ว เจ๊บ เท่ากับว่าเราก็ได้เป็นสองก้อนแล้ว โอเคปะ กลับไปยันห้องขังของ Villager ก่อน เอาล่ะ Villager ถ้าพวกนายอยากได้อาชีพหน่อยไหมล่ะ เห็นพวกนายไม่หลับไม่นอนเลยเพราะไม่มีอาชีพ ใช่ใช่ฉันนอนไม่หลับเลย นายมากักขังเข้ามาอย่างเงี้ยไม่บอกอะไรเลยอ่ะ นี่คืออาชีพของธนู ธนูเนี่ยมันมันเออเออมันขาย มันขายลูกธนูได้นะฮะ มาที่ผมขอ นี่ฮะทำอาชีพเลยนี่ ฝั่งอาชีพนี้ อ้าวพวกนายมาเลือกเลย ฉันจะออก ฉันจะออก ฉันก็ได้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันจะออกจากที่นี่หนาวนะ นี่ ที่นอน ที่นอนพวกนายก็มีนี่ ก็รอสัก รอสักพักหนึ่งดีกว่าให้พวกนี้มันชินก่อนครับ อันนี้เป็นอาชีพอะไร อาชีพขาย ขายชุดเกราะ อือหือ อาชีพขายชุดเกราะ ผมก็ไม่ซื้อนะ ที่พวก Villager ของเราไม่หลับไม่นอน เพราะว่ามันมีอาชีพอยู่ที่นี่นะครับ เรามาขโมยอาชีพของพวกมันให้หมดเลย ทั้งอาชีพแล้วก็เตียงทั้งหมดเลย เอ้า ไอโต๊ะตีเหล็กนี่แค่ใช้ขวานทุบก็ได้แล้วเหรอ ฮะ โอเค อาชีพนี้ อ่า อาชีพนี้ครับ อาชีพชุดเกราะ ชุดเกราะนี่โคตรสำคัญ แถมมี แถมมีชุดเกราะเพชรด้วยนะ เออผมไม่บอกหรอกว่าจะไปถึงไหน อ๋อคุณ คุณขายอะไร อ๋อ ฉัน เอ่อ ต้องการ มันยี่สิบหกอันเพื่อแลกกับมรกตนายอยากได้ไหมเออไม่เอาผมเอาอันนี้ครับอืมเอาโอเคถ้าไม่เอาชิปอื่นก็ได้ โอเคพวกเราขโมยเตียงให้หมดกันเลย ไป นี่คืองานเราขโมยเตียงกัน เอบีฟีมันมุ่งหน้าไปบ้านเราอ่ะ เฮ้ยพอเราขโมยเตียงเสร็จปั๊บพวกเขา <laughs> เขามุ่งหน้าไปบ้านเราเดี๋ยวไอ้นั่นมันจะขโมยหญ้าเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไปตาย ยิ่งไงนี่มันแบบไว้ใจไม่ได้มันขโมยหญ้า โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว พวกเรา จับมันก่อน ไปจับพวกมันเร็ว พวกนี้มันฉลาดด้วย <laughs> มามาบ้านเราเต็มเลยอ่ะ เฮ้ยเพื่อนฉันมาช่วยฉันแล้วในที่สุดเอาเดี๋ยว เปิดประตูได้ยังไงเออ นายเปิดประตูทิ้งไว้ไม่ใช่เหรอฉันไม่ได้เปิดประตูทิ้งไว้ นี่ฮะเราได้อาชีพหนึ่งคนแล้วครับนี่อาชีพคนนี้คือ ฉันเป็นนักขายเออนักขายไม้นี่ฮะเราสามารถเอามาแลกมีมีแลกแบบมีแลกไอหินดำๆอันนี้แล้วก็มีแลกธนูด้วยนะผมก็จะเอาแลกธนูนะครับไม่เอาแลกอันนี้เฮ้ยแลกอันนี้เดี๋ยวผมเอาไว้ก่อนดีกว่า โอ้โหแล้วแบบมาบุกบ้านกันเพียบเลย <laughs> โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวไปไล่จับพวกมันก่อนคือแบบอยู่กันเยอะอะเออนู่นน่ะ นี่ฮะ จับได้แล้ว ไอ้บ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยตัวนั้นทำอะไร โอเคดีเลยมีสองตัวอ้าว ไปเร็ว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  โอเคในที่สุดไอ้สองสองตัวนั้นก็นอนแล้วอะมาเร็วมาเร็วมาเร็วที่นี่ก็จะเป็นบ้านของพวกแกแล้วนะเฮ้ยนี่บ้านเราจริงเหรอเนี่ยพระเจ้าช่วยทำไมบ้านเรามันสกปรกขนาดนี้โอ้ยนี่ไม่ใช่สกปรกนะนี่คือสกปรกขนาดแท้มันเรียกชื่อแบบนี้เว้ย มามาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้มาฉันจะปลดปล่อยพวกแกแล้วมา แล้วก็ กันเองนะเลือกเลยมีหลายเตียงนอนตรงนี้แล้วกันนะผมจะจับอยู่แค่สี่ตัวพอที่เหลือขี้เกียจจับอะคือมันจับยากด้วยอะให้พวกซอมบี้ที่เหลือกินแล้วกัน อืมอ้าว ว่าไงเพื่อนแกเป็นซอมบี้แล้วเหรอ โอ้เอ้ยซอมบี้มันอยู่ตรงนู้นอะแสดงว่ามี villager ตรงนั้น โอเคตอนนี้ก็บ้านเรารอบล้อมด้วยเป็นซอมบี้นะครับ แล้วก็ไม่มี villager แล้วนะ ธนูเราก็ไม่มีแฮะ เป็นไงพวกนายอยู่ดีมีสุขกันไหม อยู่ดีมีสุขบ้าอะไรนอนอยู่ โอ้ยไอ้นี่มันขี้เกียจอะทุกคน ทุกคนก็พูดไปก่อนนะไอ้ไอ้พวก Villager มันไม่มีอาชีพอะมันจะขี้เกียจกันมันมันก็จะนอนอย่างเดียวเลย เอ้ยจะนอนฉันก็นอนไงฉันไม่มีอาชีพ เออเออเข้าใจนะเข้าใจนะ โอเคคนนี้มา ตัวนี้เลย อาชีพ เอ่อ อาชีพ อาชีพพลธนู มา เดี๋ยวผมขอ เอาไม้ไปครับก่อนนะ เอาครับเป็นกิ่งไม้ นี่ เอาไปเลยนี่ แล้วก็เราก็จะได้รับเลเวลด้วยนะครับ เขาก็ได้รับเลเวลด้วยเหมือนกัน เราก็สามารถซื้อธนูได้นะนี่ เราสามารถเอาหินดำๆนี่มาแลกได้แต่ผมไม่แลกนะมันเปลือง มันไม่คุ้มเข้าใจ เออ ส่วนถ้าเราจะทำให้พวกนั้นผสมพันธุ์กัน ซึ่งต้องมีทุกคนรู้ไหม ถ้าถ้าอยากให้ Villager ผสมพันธุ์กันอ่ะ ซึ่งต้องมีหนึ่งคนเท่านั้นที่ต้องทำไร่ทำนานะ หรือว่าทำสวนนะครับ เพราะว่าทำสวนก็จะ drop ไอ้นี่ drop ขนมปังให้นะ พวกขนมปงขนมปังพวกเนี้ยมันจะทำให้พวก Villager สามารถผสมพันธุ์กันได้ อ่า โอเค ผมก็จะไล่ทำสวนเลยดีกว่านะ เดี๋ยวผมต้องไปขุดอะไรใต้ดินอีกมากมายเลย เพราะว่าผมยังไม่ได้ขุดนะ อืมแต่ทุกคนผมก็จะให้เป็นทีละตัวนะอ่ะ อันนี้อ่ะ ให้จุดหนึ่งอันนี้ นี่ฮะ Villager คนนี้ก็เอามาแล้ว แล้วก็อีกคนนึงอ่ะ เอาไปเลยนี่ เอาเสร็จปั๊บก็รอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพวกนั้นก็จะผสมพันธุ์กันนะ เพราะว่าเรายังมีไม่พอ เอานี่เอาไปเลยไปเลย อ้าว ใครเอาไปเอาไปไปเอา เอาไปเลยไปเลย อันนี้พอแล้วใช่ไหม ไหนดูซิว่า นี่ฮะ นี่แบบนี้เลยนี่ แค่นี้ก็เขาก็จะผสมพันธุ์กันแล้ว เอาผสมพันธุ์กัน เอ้าทำไมอ่ะ เอารอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ นี่ฮะ เรียบร้อย นี่ได้ เออ baby villager โอ้ ดีเลยมา งั้นเดี๋ยวเราจะทำสวนฝั่งนี้ดีกว่าเนาะ เป็นห้องสวน มา ห้องสวนของเราต้องแบบกว้างๆหน่อยอะห้องนี้ อืม ตัดพวกนี้ทิ้งด้วยนะ เดี๋ยวพวก Villager มันจะไม่เอางานอ้าว ตัดทิ้งให้หมดก่อน เฮ้ย โอเคคุณ คุณมี คุณมี enchant อะไร ตรงนี้เราก็ยังไม่สามารถดูได้นะ อ่ะ ขุดออกก่อน ขุดออกก่อน เราต้องการ นี่ ได้แล้ว นี่ฮะ คนชาวไร่ทำสวน โอเค สุดยอดเลย อ่า นี่ครับ นี่ครับ เอาไปเลยไปเลย อันนี้ นี่ นี่ อ่ะ เอาไปให้หมดเลยครับ แล้วก็ไปทำสวนอย่างเงี้ย อันนี้ นี่ นี่ นี่คือสวนเล็กของเรา <laughs> เดี๋ยวผมก็ค่อยๆขยายเพิ่มนิดนึงนะ มาเร็ว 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 มานำสวนเร็ว เฮ้ย ผสมพันธุ์กันอีกแล้ว โอ้ คราวนี้ได้ลูก ลูกผู้ชายหรือผู้หญิง เอาลองดู ลองดู แล้วอีกคนนึงไปไหนอะ นี่ฮะ ได้แล้ว สองตัว โอ้ย ดีเลย ดีเลย สุดยอด เอ้า มาผสมพันธุ์อีกเนี่ย ทุกคุณที่คุณแบบ คุณเป็นผู้ชายที่หล่อมาก <laughs> มีแต่ผู้หญิงสามคนเหรอ <laughs> เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอ้า นะมาอีกแล้ว <laughs> โอ้โห คุณคงเหนื่อยน่าดู <laughs> โอเค โอเคมา เราก็ทำอะไรฝับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราก็ต้องวางอาชีพให้พวก Villager ด้วย เพราะว่าเราได้ชาวไร่ชาวนาแล้ว เอาละ เอาเอาละนะทุกคน ผมก็จะไปข้างล่างหน่อย ข้างล่างฝั่งนี้ผมก็ขุดไปยันลึกแบบลึกที่สุดแล้วนะ เหมือนผมเจอของดีด้วยนะทุกคน เออ มา เดี๋ยวเราลงไปดีกว่าว่าผมไปเจออะไรมา ไปเร็ว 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 คือแบบ เอ้ย อ๋อ เหล็ก ลืมไป พอดีข้ามไปแล้ว เอ้า ลงไปสุดเลย สุดเลย ลง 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 ลงไปแบบสุดเลย สุดเลย เฮ้ย เดี๋ยว เพชรนี่หว่า ฮ่า นี่เราข้ามมาได้ยังไงเนี่ย อุ้ย ได้กี่อัน อุ้ย ได้อันเดียวอ่ะ ไม่เป็นอื่นหรอ เฮ้ย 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 เพชรนั่นเนี่ย ทุกคน อุ้ย เจอแล้วอีกก้อนหนึ่ง yes สองก้อน มีอีกไหม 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 ขอสักสามก้อนหน่อยอ่ะ เออ สามก้อนอ่ะ สามก้อนอ่ะ โอเคอะ เหมือนว่ามันไม่มีแล้วนะครับตอนนี้ โอ้ย น่าเสียดายแฮะ นี่ฮะ มายังตรงนี้เลย ผมเดินตามเส้นทางพวกนี้มาเพราะมันมีเสียงอะไรบางอย่าง นี่ฮะ เราเจอรังแมงมุมอะ รังนี้เลยนี่ แล้วในของนี่ไม่รู้ไม่มีอะไรอะ ของอันนี้ก็จะมีเพชร เอ้ย ไม่ใช่เพชร ทองกับแยงมุม แล้วก็ อันนี้ หุ้ย มีคางม้า ไอ้ที่ขี่ม้ามีนี้ด้วย สุดยอด ดีเลยดีเลย โอเค มันของเราเต็มว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วเนี่ย ในนี้ก็มีคางม้าเหมือนกัน แต่คางม้าแบบชุดเกราะของม้าเลย แล้วก็มีแอปเปิลทองด้วย ไอ้เหี้ย ดีโคตร เดี๋ยวผมก็จะทำจุด spark ทำจุดเพื่อจะฆ่าแมงมุม แล้วก็จะได้ drop ของแมงมุมนะ เดี๋ยวผมค่อยมาทำวันใหม่ทีหลังแล้วกันเนาะ เพราะว่าใน part นี้ผมแค่มาทำ ทำ ทำรังของ Villager นะ เออ คือแบบ นี่ฮะ ได้มาตั้งสองก้อนแล้ว ไปแล้วที่แบบโชคดีมาก เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี้ต้องเอาไปแลกกับ Villager ไม่ได้ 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 เออ มีอะไรแลกขาย อ้าว เฮ้ย เมื่อตอนไหนวะเนี่ย ขอปลุกก่อน ปลุกก่อน ปลุกหน่อยครับ เอ้ย ปลุกทำไมอ่ะ อันนี้ครับผมมีของอะไรมาขายนี่ เราก็เอามาขายเลยนี่ พอขายเสร็จเขาก็มี เออ ฟักทองขายนี่ ฟักทองเอามาแลกเป็นมรกตได้นี่ ผมก็แลกแบบรัวๆเลยเพราะมีเยอะมา นี่ก็แตงโมด้วย ส่วนที่เหลือก็เป็นของฟื้นนะ ของแรกก็มีอยู่สามอย่างเท่านี้นะครับ อู้ นี่ครับ อาชีพของเขาเริ่มเป็นแบบทองแพลตินัมแล้วตอนนี้ มา คนนี้อีกคนนึง อ้าว ปลุกทำไมอีกนี่ ฉันจะหลับจะนอน เออ พี่ครับขอแลกให้หน่อย โอ้ย ได้ฟรี นี่ฉันแลกให้นายแล้วนะ โอ้ ขอบคุณมากเลยครับ แล้วก็เอาไอ้นี้ทำเป็น จะทำต่อ ทำโต๊ะ โต๊ะนี้ฮะ นี่ โต๊ะธนู แล้วก็ วางไว้ตรงนี้ นี่เท่ากับว่าเดี๋ยวพวกนั้นก็จะหาอาชีพกัน ได้แล้วนะครับ โอเคครับผมขอพักเพียงเท่านี้ก่อนเนาะซึ่ง part นี้ก็ผมแค่จับจับ Villager มากักขังไว้แล้วก็ทำธุรกิจให้มันแบบเจริญเจริญขึ้นนะเนาะเออเผื่อผมจะได้ไม่ต้องไปหาของที่มันแบบยากๆไง อย่างเช่นพวกแบบธนูหรือเป็นพวกแบบ enchant อะไรพวกนี้เนาะเราแค่ใช้พวก Villager นี่แหละเป็นเครื่องมือเลยอ่า โอเค เดี๋ยว part หน้าผมก็จะเข้านรกและจะเข้านรก เข้านรกหรือไม่ก็ทำทำจุด spark ของแมงมุมอ่ะเนาะอ่า เดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่า part หน้าผมทำอะไรดีก็ รอติดตามชมกันได้เลยนะครับ โอเค หากใครชอบก็ลืมกดไลค์กันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมขอ พักให้เพียงเท่านี้ก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย